สวัสดีค่ะ ต่อมาจะเป็นการอธิบายโค้ดนะคะสำหรับบทที่ หก แบบฝึกหัดที่ สอง นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ คือ library สำหรับการสื่อสารผ่าน ไอ ทู ซี ค่ะ ตัวที่ สอง นะคะ จะเป็น library สำหรับควบคุมจอ แอล ซี ดี ที่เชื่อมต่อผ่าน ไอ ทู ซี ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสร้าง Object นะคะ ที่ชื่อว่า แอล ซี ดี นะคะ เพื่อควบคุมจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหก ตัวอักษร สอง บรรทัดนะคะ ต่อมานะคะ analog in pin เท่ากับ เอ ศูนย์ คือขาที่อ่านค่า แอล ดี อาร์ ตัวต้านทานตรวจจับแสงค่ะ แอล อี ดี หนึ่ง เท่ากับ ดี สาม คือตัว แอล อี ดี ตัวแรกนะคะ แอล อี ดี สอง เท่ากับ ดี สี่ คือ แอล อี ดี ตัวที่สองค่ะ ต่อมาจะเป็น button pin นะคะ ก็คือ ดี ศูนย์ คือปุ่มกดนะคะ ต่อมานะคะ ตัวแรกเลยก็คือการเก็บค่าที่อ่านจาก แอล ดี อาร์ นะคะ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ต่อมา button นะคะ ก็คือการเก็บสถานะปุ่มปัจจุบันคือ ศูนย์ เท่ากับไม่กด หนึ่ง เท่ากับกดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเก็บสถานะปุ่มค่ะ ครั้งก่อนหน้า เพื่อใช้ตรวจจับว่ามีการกดใหม่หรือไม่นะคะ ต่อมานะคะก็คือการนับจำนวนครั้งที่กดปุ่มค่ะ ใช้เลือกโหมดเปิดปิด แอล อี ดี ค่ะ Void Setup นะคะ ก็คือการกำหนดขานะคะ คือ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง เป็น Output ค่ะ ส่งสัญญาณควบคุม แอล อี ดี นะคะ ต่อมานะคะ ปุ่มที่เป็น Input ค่ะ จะเป็นการรับสัญญาณจากปุ่มค่ะ Serial Begin นะคะ ก็คือการเปิดพอร์ต Serial เพื่อส่งข้อมูลไปยัง Serial Monitor ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเริ่มใช้งานของ แอล ซี ดี นะคะ คือเปิดการแสดงผลและไฟพื้นหลังค่ะ และก็ลบข้อความเดิมในหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการย้ายเคอร์เซอร์ไปแถวที่ศูนย์คอลัมน์ที่หนึ่งแล้วพิมพ์ข้อความนะคะ ลงใน แอล ดี อาร์ value ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการแสดงสถานะเริ่มต้นนะคะของ แอล อี ดี ทั้งคู่เป็น off ที่แถวที่หนึ่งคอลัมน์ศูนย์ค่ะ อันนี้จะเป็น void loop function loop นะคะ ตัวแรกเลยนะคะคือการอ่านค่าจาก แอล ดี อาร์ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เก็บใน แอล ดี อาร์ value ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการแสดงค่าของ แอล ดี อาร์ ที่แถวที่ศูนย์คอลัมน์ที่สิบสองนะคะ แล้วก็เติมช่องว่างค่ะ เพื่อลบค่าที่เหลือจากครั้งก่อน หน่วงเวลาอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิวินาทีนะคะ เพื่อลดการกระพริบของหน้าจอค่ะ ต่อมา button state นะคะ ก็คือการอ่านสถานะปุ่ม ศูนย์ เท่ากับไม่กด หนึ่ง เท่ากับกดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเงื่อนไขค่ะ ตรวจจับการกดปุ่มนะคะ ตัวแรกเลยก็คือถ้าสถานะปุ่มเปลี่ยนจากครั้งก่อน คือหมายถึงการมีการกดปุ่มหรือการปล่อยปุ่มค่ะ ต่อมานะคะ ถ้ากดปุ่ม High มันจะเพิ่มนับพริบไปทีละหนึ่งค่ะ แต่ถ้ากดปุ่มเกิน สี่ ครั้ง จะให้กลับไปที่ หนึ่ง ใหม่ มันคือการวนลูปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการปิด แอล อี ดี ทั้งคู่ชั่วคราวก่อนกำหนดสถานะใหม่ค่ะ จะเป็น low นะคะ ต่อมาเป็นการเลือกโหมดตามจำนวนครั้งที่กดนะคะ กดครั้งที่ หนึ่ง นะคะ แอล อี ดี หนึ่ง คือ High แอล อี ดี สอง คือ Low ก็คือจะแสดงหน้าจอ แอล หนึ่ง คือเปิดค่ะ แอล สอง คือปิดค่ะ ต่อมาจะเป็นการกดครั้งที่ สอง นะคะ แอล อี ดี หนึ่ง Low ค่ะ แอล อี ดี สอง High ค่ะ จะแสดงค่านะคะ เป็น แอล หนึ่ง Off ค่ะ แอล สอง On ค่ะ การกดครั้งที่ สาม นะคะ แอล อี ดี หนึ่ง High ค่ะ แอล อี ดี สอง High ก็คือทั้ง แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง จะติดค่ะ เป็น On นะคะ การกดครั้งที่ สี่ นะคะ แอล อี ดี หนึ่ง Low แอล อี ดี สอง Low ก็คือการแสดงผลหน้าจอก็คือจะปิดทั้งสอง Delay ห้าสิบ ก็คือหน่วงเวลา ห้าสิบ มิลลิวินาทีนะคะท้ายค่ะ คือการเก็บสถานะปุ่มปัจจุบันไว้เพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในรอบถัดไปค่ะ
ไปก็จะเป็นการต่อรูปแบบที่สองนะครับ โดยเราถอดตัว potentiometer นะครับออก แล้วก็ทำการใส่สวิตช์และก็ แอล ดี อาร์ แทนนะครับ โดยเราจะต่อสวิตช์แล้วก็ตัวต้านทานนะครับ ขาหนึ่งให้เรามาที่ ดี ศูนย์ นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งเราก็จะไปที่ของไฟ สาม วี สาม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แอล ดี อาร์ ให้เราต่อขาหนึ่งมาที่ เอ ศูนย์ ส่วนอีกขาให้เราต่อมาที่ไฟ สาม วี สาม นะครับ
ต่อไปจะเป็นการแสดงผลของหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ อันแรกนะครับจะเป็น แอล ดี อาร์ นะครับ ตัวจับระดับแสงนะครับ ถ้ามีแสงสว่างมากขึ้นก็จะเป็นค่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ส่วน แอล หนึ่ง คือค่าหลอด แอล อี ดี สถานะนะครับ เป็นปิดคือหลอดนี้ครับ ส่วน แอล สอง คือ แอล อี ดี หลอดที่สอง คือหลอดนี้ครับ
นี่นะครับการทำงานของหลอด แอล อี ดี นะครับ โดยการกดครั้งที่หนึ่งนะครับ หลอดที่หนึ่งจะติด กดครั้งที่สองหลอดหนึ่งดับนะครับ หลอดสองติด และถ้ากดครั้งที่สามทั้งสองหลอดจะติดนะครับหากกดครั้งที่สี่ทั้งสองหลอดจะดับนะครับ